โอเคนะครับผมก็มาแล้วนะฮะรถธรรมดา 211 กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนั่นเอง ที่ต้องมีคำว่ากรุงเทพหัวลำโพงเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าหัวลำโพงนะครับก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นสถานีกรุงเทพโอเคมาแล้วครับ211คุณปู่ทางขบวนฮะ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ 4050คุณปู่4050
โปรดทราบ
สีใหม่นะฮะสีใหม่
ที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขับรถให้ถูกต้องเลยครับ
สีใหม่นะครับ เดี๋ยวขอเดินมาตรงนี้นะครับ
ครับรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นรถธรรมดาเที่ยวครึ่งที่211เราส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสะพานหิน
กรุงเทพตะพานหินนะครับ
เปลี่ยนตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ผู้โดยสารก็ลงเยอะพอสมควร
ตามขึ้นตัวให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
โอ้ วันนี้คนลงเยอะเป็นพิเศษครับ อ๋อผมไม่เคยเห็นรถธรรมดาคนเยอะขนาดนี้เลย นะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสารสถานีบางกลาง บางปูนาหอไกลดงตะขบ ปลายทางสถานีสะพานหินครับ
วันนี้คนลงเยอะมากก็ไปจอดอีกทีที่สถานี วังกากบางมุนาหอไกลนนทขบและสะพานหินนะครับ เป็นสถานีปลายทางทั้งหมดของขบวนรถ รถช้ามาประมาณ17 นาทีนะครับ นั่นแหละครับ อึ๊บนั่นแหละ โอเค ไปสวยงาม211ขมอนเลยนะ